สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมการรีวิวรถสวยๆ จากโชว์รูม V แปดแปด เอส เค สาขาบางเลนนะคะ ก็กลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ ออยก็เป็นเซลล์ผู้ขายอยู่สาขาบางเลนนะคะ ที่โชว์รูม V แปดแปด เอส เค นะคะสำหรับวันนี้ออยก็จะมาพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เดินชมรถในโชว์รูมเรานะคะว่ามีตัวไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันบ้างนะคะ ก็มาดูกันที่คันแรกเลยนะคะ อ่าพวกสาวกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก All New แต่งซิ่งสวยๆแบบนี้นะคะ ที่ร้านมีเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power หรือว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็มีนะคะ ก็คือว่าพวก All New เนี่ยแต่งซิ่งในที่นี้ก็คือแต่งแค่ภายนอกนะคะ แต่ว่าเครื่องสภาพเดิมๆนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีล้อแม็กแฟชั่นฟรีให้หนึ่งชุดเป็นล้อแม็กแฟชั่นมือหนึ่งขอบสิบเจ็ดนะคะ นี่ แล้วก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะคะ คุณลูกค้าพร้อมกับสติกเกอร์คาดฝาประตูด้านข้างนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งที่ทางร้านเราแต่งให้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัว S ทั้งสองคันนี้นะคะ ตัวเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า ชุดแต่งก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่แค่คันข้างๆ ก็อาจจะไม่มีสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบแบบไม่มีสติกเกอร์ก็มีเป็นคันนี้นะคะ แต่ว่าได้ล้อแม็กพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะสูงนิดนึง เนื่องจากว่าเราไม่ได้โหลด บางคนเขาไม่ชอบแนวโหลด มันก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ถ้าชอบแบบแต่งเบ็ดเสร็จติดสติกเกอร์แล้วก็จะเป็นสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวคันนี้พาเดินชมรอบคัน นี่นะคะ สติกเกอร์ด้านฝาท้ายก็เป็นสติกเกอร์แบบนี้ อ่าความแตกต่างระหว่างสองคันนี้ก็แค่ตรงสติกเกอร์แล้วก็โหลดเตี้ยหรือว่าไม่ได้โหลดนะคะ ราคาเท่ากันนะคะสองคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณลูกค้า โฉม สองพันสิบสาม นะคะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Highlander กันบ้าง โฉม สองพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กแฟชั่นเหมือนกันนะคะ สีดำ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าเลดนะคะ คุณลูกค้าหารุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรออยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หกแปดสาม ห้าสองสองเก้า นะคะ วันนี้ออยก็พาเดินชมด้านนอกนะคะคร่าวๆ ลูกค้าท่านใดอยากเห็นชมรถ แบบทั้งคันทั้งภายในอย่างเงี้ย ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แอด แอดลิงก์ไลน์ใต้รายละเอียด YouTube ออยมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวออยส่งให้ดูเพิ่มเติมนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสอง ตัว Z นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า ต่อมามาดูตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัว X Series นะคะ ตัว X Series แท้นะคะ ตัวนี้ ก็จะ ตัวนี้ปี สองพันสิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ตัว X Series นะคะ ด้านในก็ เป็นเบาะแดงดำนะคะ ตัว X Series จะเป็น แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในที่สำคัญด้านในจะมีเครื่องเสียงด้วยนะคะ คันนี้ ถ้าชอบแนวเครื่องเสียงรักเสียงเพลงก็ คันนี้ก็ดีนะคะ คันนี้สวยนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วย เครื่องเสียงก็มีอยู่หลายคันนะคะ คุณลูกค้า โตโยต้าเครื่องเสียงก็มีนะคะ อ่ะต่อมาเรามาดูตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ Highlander นะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ คุณลูกค้า คือรถทุกคันน่ะคัดสภาพนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะคะ มีเล่มให้ทุกคันนะคะ แล้วก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ สาม เดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ล้อก็เป็นล้อแม็กที่มากับตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเห็นชมรถตัวจริงนะคะ สามารถแวะมาชมได้เลยที่ วี แปดแปด สาขาบางเลนนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดู หนึ่งจุดเก้า Blue Power กันบ้างนะคะ ตัวนี้โฉม สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้ก็รถสภาพเดิมๆเลย ที่ร้านเราเป็นที่ของตัวเองนะคะ คุณลูกค้าไม่ใช่ คือจะเป็นในรูปแบบของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ จดในรูปแบบหจกนะคะ ไม่ใช่เป็นในรูปแบบเต็นท์นะคะ เราเปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัวท็อปนะคะต่อมาเรามาดู สี่ ประตูกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Vigo Champ สี่ ประตู สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์โฟร์นะคะ คุณลูกค้า โฉม สองพันสิบสาม ตัว E นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้รถสภาพเดิมๆนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์โฟร์นะคะ สี่คูณสี่ ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าชอบแนวลุยๆขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ย แนะนำเลยนะคะ สี่คูณสี่ ตัวนี้นะคะลูกค้าท่านใดอยากจะสอบถามเรื่องของเอกสารนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ออยยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะติดในเรื่องของปัญหาเครดิต หรือว่าเรื่องของปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่ร้านเราก็รับทุกอาชีพนะคะ คุณลูกค้ารับทุกอาชีพเลย เรามีไฟแนนซ์รองรับให้นะคะ คุณลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะ เรา เรามีบริการจะทำไฟแนนซ์ถึงที่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสี่คูณ เอ้ย ตัวนี้เป็นขับ ขับสองนะคะ ตัวนี้สี่ประตูขับสองนะคะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ โฉม สองพันสิบสาม นะคะ คันเมื่อกี้ สี่คูณสี่ อันนี้ขับสองนะคะ สี่ประตูเหมือนกัน แล้วก็คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สี่ประตูเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะมีเป็นหลังคาแคลิบอยด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็น สี่คูณสี่ นะคะ สีบอลตัว E หลังคาแคลิบอยนี่ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้งานก็สามารถถอดขายได้นะคะ ก็เป็นมูลค่าเงินขึ้นมานะคะ คุณลูกค้า หรือว่าถอดไว้บ้านเวลาเราอยากจะไปไหนที่แบบว่าไกลๆให้คนนั่งท้ายกระบะเราก็ใส่ได้นะคะ คันนี้ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โฉม สองพันสิบสาม เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ต่อมาเรามาดู รีโวกันบ้างนะคะ ตัวนี้ รีโวโฉม สองพันสิบหก ตัว J Plus นะคะ คุณลูกค้า ตัว J Plus มีสีขาวกับสีดำ ตัว J Plus นะคะ ตัวนี้ก็น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้ก็ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีสีขาว แล้วก็คันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า ราคาเท่ากันนะคะ โฉมเดียวกัน โฉม สองพันสิบหก ตัว J Plus เหมือนกันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีญาติพี่น้องคนรู้จักนะคะ ที่กำลังมองหารถมือสองสภาพเกรด A นะคะ สามารถแนะนำเข้ามาได้เลยที่โชว์รูม วี แปดแปด เอส เค สาขาบางเลนของเรานะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่แนะนำญาติเข้ามาซื้อรถกับทางโชว์รูมเรานะคะ แนะนำเข้ามาหาออยนะคะ ออยมีค่าแนะนำให้กับคนที่แนะนำมาสูงสุดถึง เจ็ดพัน บาทเลยนะคะ แจ้งออยว่าดูจาก YouTube แล้วก็แนะนำมานะคะ ออยมีค่าแนะนำให้นะคะ แล้วก็มีตัวรีเวอร์ตัวเตี้ยด้วยนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นล้อแม็กแฟชั่นมือหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ขอบสิบเจ็ด ดุมแดง ตัวนี้โฉม สองพันสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ออยก็พามาเดินชมคร่าวๆนะคะคุณลูกค้าสนใจคันไหน อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรออยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หกแปดสาม ห้าสองสองเก้า นะคะคุณลูกค้า วันนี้ก็พาเดินชมคร่าวๆนะคะ เพราะว่าในร้านเราเนี่ยมีรถให้เลือกชมมากถึงสองร้อยคันเลยนะคะ คุณลูกค้าหาเป็นรถแนวแต่งซิ่งสวยๆ รถกระบะ รถเก๋ง รถตู้ รถตอนเดียวนะคะ รถติดตู้ทึบนะคะ ก็ แวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่ วี แปดแปด ของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ คุณลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะ ออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกดติดตามให้ออยด้วยนะคะ พรุ่งนี้ออยก็จะมารีวิวเป็นคันไหนจะได้เข้ามารับชมกันอีกนะคะ คุณลูกค้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ